ฮัลโหล มาหวัดดีกันยามบ่ายๆนะคะ ลูกค้านะคะ อ่าวันนี้นิชามารื้อนะคะ อ่าหลังนี้จะเป็นอ่าพื้นสักทองทั้งหลังเลยนะคะ ลูกค้า หนาๆสามเซนกันเลยนะคะ ถ้าชุดนี้ลูกค้าคนไหนได้ไปนี่โคตรจะโชคดีเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ไม้สวยมากนะคะสำหรับพื้นนะคะ มานิชาจะพาไปชม ใต้พื้นก่อนแล้วกันนะคะ ชมความงามของลวดลายพื้นนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ดูนะคะ ลูกค้าดูนะคะ นะคะ ความงามของพื้นข้างล่าง โอ้โห ดูนะคะ ดู อ่า เห็นไหมคะ หลังนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ ยาวหกเมตรนะคะสำหรับพื้นนะคะ อ่า นี่นะคะ มาดูนะคะลวดลายนะคะสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ หลังนี้นิชาบอกเลยว่าพื้นสักอ่าจะอยู่ที่หน้า สิบเอ็ด สิบสองนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าความหนาคือสามเซนกันเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้สวยมากๆแบบไม่ร้อยอะค่ะลูกค้านะ แล้วก็อ่าข้อสอง นี่นะคะ ลูกค้า ข้อสองหนานิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าหน้าเก้าครึ่งนะคะ สำหรับข้อสองชุดนี้นะคะ แต่ว่าเอ่อ หัวของเขาจะเป็นปากฉลามนะลูกค้านี่นะคะ อันนี้จะเป็นปากฉลามคือเขาแบบ อ่า พ่อแกแบบตกแต่งแบบให้สวยงามเอาง่ายๆค่ะจะเป็นปากฉลามเหมือนเรือค่ะ ลูกค้า นะคะ รูปทรงจะเป็นแบบเรือค่ะ เรือหางยาวอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้านะ เนี่ยค่ะจะเป็นแบบเนี้ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นปากฉลามไปนิดนึงนะคะ คือนิชาก็จะขายแบบนี้เลย ขายไปตามสภาพแบบสวยๆอย่างนี้นะคะสำหรับหน้าเก้าครึ่งนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ จะเป็นปากฉลามหน่อยนึงนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย แล้วสำหรับพื้นดูนะคะ ดูความงามของพื้นกันนะคะ ลวดลายนี่โอ้โห สุดยอดนะคะ ลูกค้า เป็นลวดลายที่ว่า เราเห็นความงดงดงามแบบชินตามากๆนะคะสำหรับลายสักนะคะลูกค้า นี่นะคะ ลายสักเป็นลวดลายที่ดังต้องมนนะลูกค้านะ <laughs> สวยงามมากๆนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีเสาหน้าแปดนะคะ ลูกค้า สำหรับเสา อ่า ลูกค้า ร้อยแล้วนะคะสำหรับเสาหน้าแปดนะคะ คือเสาหลังนี้ ลูกค้า อ่า โทรมาจองเรียบร้อยนะคะ เสาหมดแล้วนะคะสำหรับเสานะคะ อ่า เราก็จะมีแต่ ไม้เครื่องนะคะ ลูกค้า อันนี้เสา ทั้งข้างล่างข้างบนไม่เหลือแล้วนะคะ ไปหมดแล้วนะคะ อ่ะ มาดู เอ่อ ไม้นะคะ นี่นะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบ นี่นะคะ ปากฉลามจะเป็นแบบนี้นะลูกค้านะ มันจะมันจะฉลามไปนิดนึงนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย นะคะ แล้วก็จะอยู่ที่หน้าแปดนะคะสำหรับ เอ่อรัดคอบนนะคะ ลูกค้า จะอยู่ที่หน้าแปด นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่มาดูลายนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย อ่าฮะอย่างนี้เลยนะคะลวดลายสักนะคะ ลูกค้านะ นี่เลยนะคะ นี่ยาวไปนู่นเลยนะคะ ส่วนที่ว่าทาสีเนี่ยเราจะเห็นง่ายๆ คือเขาจะเป็นปากฉลามนะลูกค้าอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ อ่า เหมือนเรือหางยาวนะคะ ลูกค้า นึกสภาพนะคะ นึกภาพเอาเนาะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ปากฉลามไปแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นหน้าแปดนะคะ ลูกค้านะ ส่วนแปรนะคะ แปรจะอยู่หน้า หน้าสามหน้าสี่แล้วก็ หน้าห้าหน้าหกคือเครื่องนะคะ อ่า เครื่องตรงทั้งหลายแหล่นะคะ หน้าห้าหน้าหกสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านใดต้องการไม้ชุดไหนก็ รับรองว่าหลังนี้ได้ได้ครบนะคะ ลูกค้านะ นิชาจะขายแบบ เอ่อ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องบนจะยาวอยู่ที่ แปดเมตรนะคะแปดเมตรสามสิบกันเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยดู ยาวมากนะ นะคะ ยาวจริงๆนะคะ ยาวกว่ารถนะคะ ลูกค้า ต่อมาก็จะเป็น อ่าทางนู้นจะเป็น นี่เลยนะคะ ลูกค้านี่ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ เครื่องบนนะคะ หน้าแปดยาวๆอย่างนี้เลยนะคะแปดเมตรสามสิบนะคะ ลูกค้า สวยๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆยาวๆนี่นะคะ ลูกค้า ยาวสุดก็คือ แปดเมตรสามสิบแล้วก็หกเมตรนะคะ ลูกค้า ต่อมาก็จะเป็นฝานะลูกค้านะฝาหน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านี่ ฝาหน้าเจ็ดสวยๆกันเลยหนาเกือบสองเซนนะลูกค้าชุดนี้นะ สวยค่ะสวยแล้วก็หนาด้วยนะคะ อันนี้ไม้เครื่องหน้าสี่นะคะ ลูกค้าหน้าสี่แล้วหน้าสามแล้วก็หน้าห้าหน้าหกนะคะ หลังนี้มีครบพร้อมเลยนะคะ ลูกค้านะ เสาทั้งหมดโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้า ยี่สิบกว่าต้นนะคะ นี่นะคะ เอามาพามาชมความงามเฉยๆนะคะ ความงามของหลังนี้ อ่า เดี๋ยวเหลียวนิชาจะไลฟ์อีกทีนึงนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ